อันนี้นะครับจะเป็นรูปแบบโทริเนีย4ที่มีออฟฟิศในตัวเลยครับ ออฟฟิศทางด้านหลังเนี่ยติดถนน ทางเข้าออกด้านหลังได้เลยครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูตัวบ้านก่อนนะครับ เป็นโทริเนีย4นะครับ นี่ครับถนนมาจากทางด้านหน้าโครงการ แบบมีสระว่ายน้ำนะครับ ตอนที่เดินเข้าไปชมข้างในเป็นตัวบ้านก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้สามารถจอดรถได้ครับ นี่ครับมีสระว่ายน้ำตรงนี้นะครับสระว่ายน้ำจะอยู่กลางบ้านเหมือนกันครับ นี่ครับสระว่ายน้ำ ครับผม อันนี้โถงทางด้านล่างครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับผม เดินมาทางนี้ก็จะมีห้องนอนด้านล่างหนึ่งห้องครับ นี่ห้องนอนด้านล่างครับ ห้องน้ำในตัวครับผม ถัดมาตรงนี้จะเป็นโถงอีกโถงหนึ่งครับ เป็นโถงกว้างอีกอันหนึ่ง แล้วก็ตรงนั้นที่สามารถทำห้องครัวได้ครับ ทั้งหลังจะมองเห็นเป็น สระว่ายน้ำครับมีกระจกรอบบ้านครับผม ตึกอันนู้นก็คือเป็นตึกสำหรับทำออฟฟิศได้ครับเดี๋ยวจะพาไปชมอีกคลิปหนึ่งครับผม อันนี้คลิปนี้ดูบ้านก่อนนะครับเป็นโทริเนีย4นะครับ นี่อยู่ในช่วงเก็บงานครับผม ขึ้นไปดูชั้น2ครับ ตรงนี้ครับจะมีห้องอเนกประสงค์1ห้องครับ สามารถทำตู้โชว์ห้องพระอะไรได้ครับแล้วก็จะเป็นห้องเล็กทางด้านนี้1ห้อง มีห้องน้ำในตัวนะครับนี่ห้องน้ำ ห้องแรกครับผมอันนี้ทำ walk in closet ได้ครับ ถัดมาอีกห้องหนึ่งก็ มาดูห้องเล็กอีกห้องหนึ่งครับนี่ตรงนี้จะเป็นกระจกทุกห้องจะมองเห็นสระว่ายน้ำครับ นี่ครับ มาห้องเล็กอีกห้องหนึ่งครับ นี่ครับห้องนี้ครับผม มีกระจกเหมือนกันครับมองเห็นสระว่ายน้ำมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันครับเป็นห้องเล็กที่มีห้องน้ำในตัวหมดครับ นี่ครับ ตรงนี้โซน walk in closet ได้ครับ ถัดไปเราไปดูห้อง master ห้องใหญ่นะครับ วิวจะดีเลยครับจะเป็นสระว่ายน้ำทุกห้องครับ เป็นกระจกรอบเลยครับตรงนี้ มีห้องอเนกประสงค์อ๋อเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับผม นี่ครับ มีห้องน้ำในตัว ครับผม อ๋อ เป็นห้องนอนใหญ่ครับผม เมื่อกี้นี้ทำเป็นห้อง walk-in closet กับในห้องน้ำอยู่ในที่เดียวกันครับผม อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ นี่ครับวิว เดี๋ยวผมจะพาไปชมตึกออฟฟิศอีกอันหนึ่งครับ